สวัสดีครับท่านผู้ชมทาง YouTube ทุกท่านเลยนะครับเล่าความตามอดีตมาพบกับท่านผู้ชมทาง YouTube นี้เช่นเคยนะครับนำสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผมเป็นเด็กอยู่บ้านริมน้ำมาเล่าให้ท่านผู้ชมทาง YouTube นี้ได้ฟังกันมีเรื่องราวอะไรมากมายเลยนะครับเรียกได้ว่าถ้าคุยกันจริงๆแล้วยาวคุยกันไม่หมดแต่ว่าทยอยมาให้ท่านผู้ชมทาง YouTube นี้ได้ชมได้ฟังกันคลิปที่แล้วก็พูดถึงการเรียนในชั้นประถมนะครับที่โรงเรียนวัดใกล้ๆบ้านก็ต้องบอกว่ามันก็มีอะไรมากมายในการเรียนและก็มีอะไรเกิดขึ้นในขณะที่เรียน อย่างที่ผมเคยพูดเอาไว้ก็คือว่าที่วัดก็จะต้องมีงานอะไรต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานศพหรือทำบุญหรืออะไรอีกเยอะแยะมีมากมายสมัยที่เรียนนะครับเรียนในห้องเรียนก็มีอะไรมาอยู่เรื่อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมัยก่อนก็ต้องบอกว่าวัดนี้ก็ยังเป็นวัดที่ไม่ได้เจริญอะไรเท่าไหร่ถึงแม้จะอยู่ในนครปฐมติดกับแม่น้ำเหมือนกันแต่ว่าสิ่งต่างๆอำนวยความสะดวกต่างๆก็ยังไม่มีที่ผมจะต้องเอ่ยขึ้นก็คือว่าการเผาศพในสมัยก่อนนั้นต้องบอกว่ายังไม่มีเมรุเลยยังไม่มีเมรุเผาศพเป็นชิ้นเป็นอันเหมือนในสมัยนี้ แล้วเขาเผากันแบบไหน ก็ต้องบอกว่าเขาเผาแบบเชิงตะกอนที่เขาก่ออิฐไว้เป็นการก่ออิฐโบกปูนสองข้างกว้างก็ประมาณสัก1เมตรหรือ1เมตรกว่าๆพอที่จะเอาศพนั้นไปวางได้เชิงตะกอนนี้ทำขึ้นมาเองนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่ามันห่างจากห้องเรียนถ้าจะต้องวัดก็ประมาณสัก200เมตรเองเวลาเรียนนั้นก็จะมองเห็นที่เขาเผาศพกันในเชิงตะกอนนี้แล้วก็มีศาลาเล็กๆเพื่อให้พระนั้นไปสวดบังสกุลส่งคนตายตอนที่เผาก็จะมีศพนั้นมาเผากันอยู่เรื่อยแต่ถ้าศพไหนเป็นคนที่มีอันจะกินหน่อยเป็นคนรวยเขาก็จะมีงานศพและเขาก็จะมีการสร้างเมรุชั่วคราวขึ้นมานะครับเป็นเมรุที่สวยงามมากจะประดับด้วยไฟอะไรต่างๆและตอนกลางคืนก็จะมีมหรสพนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหนังกลางแปลงนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าถ้าในสมัยก่อนนั้นมีหนังนี้โอ้โหทุกคนนั้นจะดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีหนังดูนานๆจะมีสักทีนะครับก็จะมีงานเมื่อไหร่นะครับถึงจะมีหนังอย่างเช่นงานบวชงานศพก็จะมีหนังให้ดูฟรีๆถ้าเทียบตอนนี้แล้วก็เป็นหนังสมัยเก่านะครับเป็นหนังไทยสมัยเก่าหนังจีนหนังฝรั่งอะไรแต่ส่วนมากจะเป็นหนังจีนหนังไทยและที่ขาดไม่ได้ก็คือว่าหนังอินเดียมีมาอยู่เรื่อยเลยนะครับสมัยก่อนย้อนกลับมาที่การเผาศพในสมัยก่อนก็ต้องบอกว่าบางทีเขาเผากันเราเรียนหนังสือไปด้วยนั่งข้างหน้าต่างมองออกไปเขาก็เผากันอยู่ตรงนั้นนะครับมองกันเห็นชัดเจนเลยนะครับเผากันที่เชิงตะกอนไฟลุกท่วมบางทีความร้อนก็มาถึงที่ห้องเรียนเหมือนกันมันก็ไม่ได้ห่างมากนะครับ200 เมตรโดยประมาณนะครับประมาณนี้แหละมองเห็นเขาเผาศพกันและก็จะมีท่าน้ำก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าถนนหลังวัดหลังบ้านอะไรต่างๆนี้มันยังไม่ได้เป็นถนนเต็มตัวและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า รถลาอะไรต่างๆสมัยก่อนไม่ค่อยมีนะครับมีก็จักรยานจะไม่มีรถมานานๆจะมีสองแถวเข้ามาแบบทุลักทุเลเพราะว่ามันไม่ใช่ถนนบางทีมันเป็นดินยิ่งฝนตกแล้วเละเขาก็จะสัญจรมาทางน้ำใช้เรือนะครับจะเป็นเรือเครื่องเรือพายอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นบางทีศพก็จะมาทางเรือต้องขออนุญาตท่านผู้ชมที่จะพูดถึงเรื่องนี้นะครับเพราะว่าก็พูดกันตามความจริงที่มาเล่าให้ฟังก็จะมีอยู่ศพหนึ่งที่เข้ามาทางเรือผมก็ยังจำได้แม่นเพราะว่าเมื่อขึ้นจากท่าเรือแล้วเขาก็ใช้ไม้ไผ่นะครับหามศพเอาเชือกใหญ่ๆคล้องที่โลงศพแล้วก็หามศพผ่านโรงเรียนนะครับแล้วก็อ้อมไปข้างหลังเพื่อที่จะไปที่เชิงตะกอนจะเอาไปเผาศพนี้ซึ่งดูแล้วจริงๆมันก็ปกตินะครับเท่าที่ผมมองดูตอนเป็นเด็กเขาก็เผากันตามปกติและผมก็เห็นกันประจำในการที่เขาเผาศพแบบนี้มันเป็นเรื่องปกติของคนที่นั่นที่นักเรียนเห็นทุกคนในวัดอะไรพวกนี้เขาก็รู้กันถึงมีงานศพเขาก็เผากันแบบนี้นอกจากคนรวยอย่างที่บอกนะครับก็จะมีเมรุ มีงานมโหรสพแต่นี่เขาก็ขึ้นจากท่าน้ำแล้วก็เดินมาทางโรงเรียนแล้วก็อ้อมจากโรงเรียนไปเชิงตะกอนแล้วก็เผาปกติแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าผมจำได้แม่นท่านผู้ชมครับผมก็ต้องพูดในเรื่องนี้หน่อยอาจจะไม่ดีก็ต้องขออภัยอย่างยิ่งแต่ว่าขอพูดกันตามจริงก็คือว่าผมออกมาก็เดินออกมาจากโรงเรียนแล้วก็เดินตามถนนนะครับปรากฏว่าตั้งแต่ท่าน้ำมามันเป็นน้ำเหลือง น้ำเหลืองศพนะครับไหลไปตลอดทางตลอดโรงเรียนและอ้อมไปทางด้านหลังจนถึงเชิงตะกอนเป็นน้ำเหลืองไหลไปตลอดเลยนะครับตรงไหนที่เป็นทางปูนนี่จะมองเห็นชัดเลยนะครับว่ามันเป็นน้ำเหลืองไหลไปเราเห็นแล้วเราก็ได้แค่มองตอนนั้นก็ยังเป็นเด็กยังไม่รู้อะไรมาก สักพักใหญ่ๆนะครับ ก็จะมีคนเอาขี้เถ้านั้นเอามาโรยตามที่น้ำเหลืองมันไหลไปเป็นทางโรยไปจนถึงเชิงตะกอนนะครับก็อาจจะกันไว้ไม่ให้มันอุจจาดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเอาขี้เถ้านะครับขี้เถ้าที่เขาใช้ฟืนหุงต้มเอามาโรยตามทางนะครับทีนี้มันก็จะทำให้มองเห็นชัดเจนว่าเป็นทางเป็นเส้นเล็กๆของขี้เถ้านั้นไปโดยรอบเลยนะครับ นี่แหละครับที่ผมมาเล่าให้ฟังในเรื่องนี้ที่จริงก็มีอะไรมากมายที่เกิดขึ้นแต่ว่าค่อยๆเล่าไปนะครับกับเล่าความตามอดีตในกับสิ่งที่เกิดขึ้นในคลิปนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าก็ขอเล่าขอพูดกันตามความจริงในสิ่งที่มันอาจจะพูดได้ลำบากก็ไม่ขอพูดขอพูดแค่นี้นะครับกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเล่าความตามอดีตนะครับ กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ทราบว่าผมลงคลิปแล้วนะครับเล่าความตามอดีตจะมาพบกับท่านอีกเช่นเคยนะครับในช่อง YouTube แห่งนี้วันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ